โมทนา สำนึกตัวเองไหม อนุโมทนาสาธุอนุโมทนา สาธุโอ้ยจงจระเข้ นี่ครับธง ธงจระเข้นะครับก็เป็น เอ๊ะกี่รอบปะเนี่ย สามแล้ววะ อ๋อรอบสองใช่ไหม รอบสองใช่ไหม นี่รอบสองรอบสาม รอบสองรอบสาม สามแล้ววะ ฮะ อ๋ออ๋อจะไปรอบที่สามใช่ไหม ครับ นี่ครับ โมทนา สาธุ โอ้โห ผู้ช่วยครับ อนุโมทนา เอ้ยเอ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี